せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่ห้าสิบสอง หลังจากเสร็จสิ้นการประลอง หนิงกั๋วจงก็ให้นายน้อยทั้งสองอยู่ก่อน และนำพวกเขาไปพูดคุยบนหอข้างลานฝึก อินเกอจื่อเตรียมจะพาเฟิงเย่กลับ ก็ถูกองครักษ์หยุดไว้กระทันหัน องครักษ์ประสานมือเอ่ย องค์ชายอิน รัชทายาทขอเชิญขอรับ อินเกอจื่อเลิกคิ้ว เหลือบมองเฟิงเย่ จากนั้นโอบนางเดินไปยังที่ประทับของรัชทายาท คุณชาย เฟิงเย่ยิ้มแห้ง รู้สึกถึงลางสังหรณ์ไม่ดีบางอย่าง พวกท่านใต้เท้าสองคนคุยธุระกัน บ่าวเป็นแค่คนตัวเล็กๆ สมควรกลับไปก่อนหรือไม่
เจ้านายยังไม่กลับ เป็นสาวใช้จะกลับก่อนได้หรือ
อินเกอจื่อยิ้มเย็น
ฝันไปเถอะ
แต่ว่าเฟิงเย่กระพริบตาปริบๆ บ่าวไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร บ่าวรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลย อินเกอจื่อเดินช้าๆพลางถามเสียงเบา
ถ้ารู้แล้วจะหายใจคอไม่ดีใช่หรือไม่
เจ้าค่ะ เฟิงเย่พยักหน้า
เช่นนั้นก็ได้
มือที่โอบนางกระชับแน่นขึ้น ช้อนตัวนางขึ้นอุ้ม จากนั้นโน้มใบหน้าลงกระซิบข้างหู
คงเพราะรัชทายาทเห็นเราเถียงกัน เรื่องอาหารเย็นวันนี้ ระหว่างที่เขาต้องชิงไหวชิงพริบอยู่คนเดียว เขาคงคิดว่าเราว่างมาก ดังนั้นก็เลยคิดจะหาเรื่องตื่นเต้นให้ ดูจากเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงระยะนี้ เรื่องที่ว่าน่าจะตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียว
เฟิงเย่สูดหายใจเฮือก พยายามดิ้นให้หลุดจากวงแขนเขาทันที เช่นนั้นบ่าวไม่ต้องไปดีกว่ากระมัง ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับบ่าวสักหน่อย อินเกอจื่อปลายตามองนางอย่างดูแคลน กระตุกมุมปากเอ่ย
เกี่ยวกับเจ้ามากเลยล่ะ ไปกันเถอะ รู้แล้วนี่ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ต้องใจคอไม่ดีแล้ว ไม่เช่นนั้นข้าจะถือว่าเมื่อครู่เจ้าโกหกข้า
แม้นางพอจะเดาได้ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่เห็นท่าทีของคนผู้นี้ นางก็รู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อย ไม่ว่าแผนการหรือกลอุบายใด เมื่อมาเจอกับองค์ชายใหญ่อิน ล้วนต้องเกิดผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงตามมานับไม่ถ้วน จึงไม่เคยมีใครมาดีดลูกคิดบนศีรษะเขาได้เลย ลูกคิดที่นางคำนวณเอาไว้อย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่ เหตุใดโลกนี้จึงต้องมีคนชั่วช้าเลวทราม และไร้ยางอายอย่างอินเกอจื่อด้วยนะทำให้นางมีชีวิตอยู่อย่างอกสั่นขวัญแขวนไปหมด เยี่ยวี่ชิงรออยู่ในบ้านชาวนานอกลานฝึก เมื่อเห็นทั้งสองเข้ามา ก็กวักมือเรียกอย่างอ่อนโยน เชิญท่านทั้งสองทางนี้ เฟิงเย่ยิ้มยอบกายคารวะ กำลังจะบอกว่าตนยืนอยู่ข้างๆดีกว่า ก็ได้ยินเยี่ยวี่ชิงเอ่ยว่า เฟิงเย่นั่งสิ เจ้าอยากกินบะหมี่มิใช่หรือ ที่นี่มีพอดีเลย อะไรนะ เฟิงเย่กระพริบตามองบะหมี่สามชามบนโต๊ะ เอ่ยด้วยความสงสัย ทรงทราบได้อย่างไร เขารู้ได้อย่างไรนะหรือ เยี่ยวี่ชิงกัดฟันกรอด ก็ให้คนไปแอบฟังมานะสิ ยังนึกว่าสองคนนี้ซุบซิบความลับสำคัญอะไรกัน ผลคือกำลังถกเถียงกันเรื่องตอนเย็นจะกินบะหมี่แบบไหน ชั่วขณะนั้นรัชทายาทรู้สึกว่าตนเหมือนตัวโง่งม แม้ไม่มีอะไรไม่ถูกต้อง แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกหยาม
รัชทายาทมีความสามารถยิ่งใหญ่ จะมีหูทิพตาทิพก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
อินเกอจือค่อยๆนั่งลง ยื่นตะเกียบให้นาง แล้วเอ่ยอย่างใจเย็น
มีเรื่องอะไรกินไปคุยไปเถิด
เยี่ยวี่ชิงเม้มริมฝีปาก พ่นลมหายใจอย่างขุ่นเคืองทีนึง จากนั้นใบหน้าก็กลับมาประดับรอยยิ้มอ่อนโยนอีกครั้ง โบกพัดมองสองคนตรงหน้า ที่บอกว่าจะกินก็กินเลย
วันที่เจ้าหลินถูกตัดศีรษะ มีม้าเร็วจำนวนมากออกจากจุดพักม้าเมืองปู้อิน องค์ชายคิดว่าอย่างไร
อินเกอจือกินบะหมี่อย่างสง่างาม เอ่ยโดยไม่เงยหน้าขึ้น
หน่วยองครักษ์พิทักษ์นักคราเปรียบดังเกราะของเมืองปู้อิน การเปลี่ยนแปลงตัวผู้บังคับบัญชาในช่วงที่แม่ทัพใหญ่อี้ไม่อยู่ในเมือง ย่อมต้องมีคนส่งสารไปแจ้ง แต่ม้าเร็วที่เดินทางออกไปมีจำนวนมากกว่าที่เปิ่นกงคิดไว้มาก
แววตาของเยี่ยอี้ชิงขรึมลง
เป็นแค่แม่ทัพคนหนึ่ง ต่อให้มีผลงานทางการทหาร ก็ไม่น่าจะมีคนเป็นหูเป็นตาให้เขามากมายเช่นนี้ เป็นผ้าสูจิน ย่อมต้องมีคนชอบเติมบุปผาลงไปเป็นธรรมดา อินเกอจือเอ่ย เกียรติยศและอำนาจของแม่ทัพใหญ่อี้ได้มาจากความทุ่มเทของเขา และราชวงศ์ของท่านก็เป็นคนแซ่ซ้องสรรเสริญเขา หลักการที่ว่าเลี้ยงพยัคฆ์เป็นภัยแก่ตัว ผู้เป็นกษัตริย์ย่อมต้องรู้ดี อ้อ
เยี่ยอี้ชิงคิดครู่หนึ่งจึงยิ้มเอ่ยว่า
แต่พยัคฆ์ตัวนี้ก็มีคุณูปการต่อบ้านเมือง แคว้นอูของเราไม่อาจเดินซ้ำรอยแคว้นของท่าน สังหารกวนช้างไห่ไปคนหนึ่ง บัลลังก์มั่นคง ทว่าปัญหาข้าศึกที่รุกรานจากภายนอก กลับกลายเป็นภัยเรื้อรังที่ไม่อาจแก้ไข
มือที่จับตะเกียบชะงัก ก่อนคีบเส้นบะหมี่ต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฟิงเย่หลุบตา ได้ยินคนด้านข้างเอ่ยว่า
เรื่องของแม่ทัพใหญ่กวน ผู้น้อยยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัด จึงไม่อาจแสดงความคิดเห็นใดได้ แต่หากเปรียบเทียบกับแม่ทัพใหญ่กวน ที่ส่งมอบตราบัญชาทัพคืนทันทีที่นำทัพกลับเมืองหลวง น้อมปฏิบัติตามราชโองการ แม่ทัพใหญ่อี้ของแคว้นท่านก็ดูมีความกระด้างกระเดื่องมากกว่า
เยี่ยอี้ชิงนิ่งเงียบ สองคนนี้แม้จะบอกว่ามีจุดยืนเดียวกัน แต่จากความเห็นของเฟิงเย่ก็ยังคงเป็นการร่วมเรือลำเดียวกัน แต่ล่องไปคนละทาง รัชทายาทต้องการล่ามโซ่ที่คอของอี้กัวหรู เพื่อสะดวกต่อการควบคุม และใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง ส่วนอินเกอจือนั้น แม้ฉากหน้าจะแสดงจุดยืนเช่นนั้น แต่ในใจคิดอยากจะแทงอี้กัวหรูให้ตายในดาบเดียว อี้กัวหรูต้องตายเท่านั้น จึงจะลดทอนภัยคุกคามที่แคว้นอูมีต่อแคว้นเว่ยได้ ช้าเร็วความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ต้องขาดสะบั้น แต่ตอนนี้เฟิงเย่ดื่มน้ำแกงอึกหนึ่ง แล้วยิ้มตาหยีมองพวกเขา นางแค่ทำตามพวกเขาก็พอ การต่อสู้ระหว่างนกปากซ่อมกับหอยกาบในภายหน้า ถึงอย่างไรก็ทำอะไรนางไม่ได้
ที่จวนแม่ทัพใหญ่ น่าจะมีรายชื่อสมุนของแม่ทัพใหญ่อี้
ผ่านไปพักใหญ่เยี่ยอี้ชิงจึงเอ่ย
องค์ชายมั่นใจว่าจะนำออกมาได้หรือไม่
ไม่ อินเกอจือปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด
เรื่องเช่นนี้ ผู้น้อยไม่สะดวก
คิดจะใช้เขาเป็นองครักษ์ลับหรือ ทำเสือรังหมาป่าอย่างจวนแม่ทัพใหญ่อี้ จะให้เขาเข้าไปขโมยของ เป็นคำตอบที่ไม่เหนือความคาดหมาย เยี่ยอี้ชิงหัวเราะทีนึง แล้วหันไปเอ่ยกับเฟิงเย่
จูเอ๋อบอกว่าอยากคุยกับเจ้า ระยะนี้นางอารมณ์ไม่ค่อยดี แม่นางเฟิงเย่ช่วยไปปลอบใจนางแทนเปิ่นกงได้หรือไม่
เฟิงเย่เกือบสำลักน้ำแกง ถามอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรม บ่าวขอบอกว่าไม่ไปได้หรือไม่
ไม่ได้
รัชทายาทเยี่ยฉีกยิ้มยิงฟันขาว ดวงตาหยีโค้ง
พรุ่งนี้เปิ่นกงจะให้คนไปรับเจ้า
บังคับอินเกอจื่อไม่ได้ แต่บังคับเจ้าได้นี่ นี่เป็นสิ่งที่เฟิงเย่อ่านได้จากสายตาของเยี่ยอี้ชิง เฮ้อเฮ้อ เฟิงเย่หัวเราะสองที แล้วหันไปมองอินเกอจื่อทั้งน้ำตา ท่านก็ไปด้วยใช่หรือไม่ อินเกอจื่อวางตะเกียบ หันไปมองเยี่ยอี้ชิงครู่หนึ่ง สายตาของทั้งคู่ฟาดฟันกันกลางอากาศ ไม่มีใครยอมใคร หลังจากเกิดประกายสังหารแป๊บปรับ เยี่ยอี้ชิงก็คลี่พัดยิ้มเอ่ยว่า
แม่นางเฟิงเย่ไปทั้งที องค์ชายอินย่อมต้องไปด้วย หาไม่แล้ว หากจูเอ๋ออาละวาดขึ้นมา จะไม่มีใครเอาอยู่
เฟิงเย่กลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนตนเองเป็นกุ้งตัวน้อย ที่ถูกรัชทายาทจับเกี่ยวตะขอเบ็ด จากนั้นก็จ๋อม ถูกอินเกอจื่อฮุบเข้าปากไป อินเกอจื่อที่ฮุบเหยื่อเอ่ยอย่างไม่เต็มใจ
ในเมื่อรัชทายาทพูดถึงขนาดนี้ เช่นนั้นก็ต้องไป
เยี่ยอี้ชิงที่ตกปลาสำเร็จยิ้มหน้าบานโบกพัดเอ่ยว่า
เช่นนั้นพวกท่านก็กลับไปเตรียมตัวเถิด
อินเกอจื่อลุกขึ้น พยักหน้าแล้วเดินออกไปทันที เฟิงเย่ที่กำลังคิดว่าตนเองจะถูกปลาใหญ่กลืนลงท้องหรือไม่ เดินตามไม่ทัน แล้วก็ไม่ผิดจากที่คาด รัชทายาทมากระซิบข้างหูนางว่า
แม่นางช่างเก่งกาจจริงๆ ดูเหมือนองค์ชายอินจะใส่ใจแม่นางมาก
ขนอ่อนหลังใบหูถึงกับลุกเกลียว เฟิงเย่ส่ายหน้ารัว รัชทายาท บ่าวมิได้เก่งกาจอะไร คนที่องค์ชายอินใส่ใจจริงๆ คือคุณหนูอี้ต่างหาก
อ้อ
เยี่ยอี้ชิงมองคนตรงหน้า แววตาหม่นลง
เจ้ารู้ได้อย่างไร
เขาเป็นคนพูดเอง เฟิงเย่เอ่ยอย่างจริงใจ บ่าวได้ยินชัดเจนเต็มสองหู เขาบอกว่าชอบคุณหนูอี้ แต่ชอบก็ส่วนชอบ ไม่รู้จะเอาใจนางเช่นไร ดังนั้นจึงเข้ากันไม่ค่อยได้ ดูจากท่าทางนางไม่เหมือนกำลังโกหก เยี่ยอี้ชิงจึงพยักหน้าเป็นเชิงให้นางเดินตามคนข้างหน้าไป เฟิงเย่ยกชายกระโปรงขึ้นแล้ววิ่งออกไปทันที คิดจะขโมยของในจวนแม่ทัพใหญ่มิใช่เรื่องง่าย แต่รัชทายาทกลับมอบหมายภารกิจเหมือนเป็นเรื่องง่ายได้ พวกเขาที่เป็นคนลงมือนั้นยากเหมือนขึ้นสวรรค์ คงมีแต่ผีเท่านั้นที่รู้ ว่าเมื่อครู่อินเกอจือคิดเรื่องนี้ไม่ได้ใช่หรือไม่ ถึงได้ตอบตกลงไป กลับถึงจวนราชทูต ปิดประตูเรียบร้อย เฟิงเย่ก็มองคนตรงหน้าอย่างจริงจัง ท่านมีแผนการอะไรหรือไม่
ไม่มี
อินเกอจือเอ่ย
รับคำสั่งมาเฉพาะหน้า ไม่ได้เตรียมตัวอะไร
ท่านเจอเรื่องยุ่งยากเข้าแล้ว เฟิงเย่หรี่ตาหัวเราะน้อยๆ เดินมาหยุดยืนตรงหน้าเขา จากนั้นก็เดินวนไปมาสามรอบ ชี้หน้าตัวเองแล้วเอ่ยอย่างภาคภูมิใจว่า แต่ยังดี เพราะท่านยังมีสมบัติอย่างบ่าวอยู่ สมบัติหรือ องค์ชายใหญ่อินมองประเมินนางขึ้นลงหลายรอบ แววรังเกียจแทบล้นทะลักออกมาจากดวงตา เฟิงเย่ยืดหลังตรง แค่นเสียงออกจากจมูกเอ่ยว่า บ่าวรู้ว่าท่านเก่งกาจไม่ต้องให้ใครช่วย และดูถูกสตรีอ่อนแออย่างบ่าว แต่องค์ชาย หากบ่าวบอกว่ารู้ที่ซ่อนของสำคัญในจวนแม่ทัพใหญ่เล่า ในตาเขาเป็นประกายขึ้นมาเล็กน้อย ยื่นมือไปดึงนางมาตรงหน้า
เหตุใดเจ้าถึงได้รู้ไปหมดทุกเรื่อง
นี่ก็คือความสามารถของบ่าวอย่างไรล่ะเจ้าคะ เฟิงเย่เบะปาก ถือวิสาสะนั่งลงบนตักเขา รวบรวมแรงที่จุดตันเถียน กระแทกลงไปเต็มแรง แต่แรงแค่นี้มิได้ทำให้อินเกอจือรู้สึกเจ็บหรือคันแต่อย่างใด เขาไม่แม้แต่จะสนใจนาง บีบไหล่นางถามว่า
อยู่ที่ใด
รอไปถึงแล้วค่อยบอกท่าน เฟิงเย่ยิ้มยวนเสน่ห์สะบัดตัวหลุดจากมือเขา เหมือนผีเสื้อกระพือปีกสองทีก็หายวับไป อินเกอจือมุ่นคิ้ว เหตุใดเรื่องที่เขาไม่รู้นางจึงรู้หมด หรือว่าแม่ทัพใหญ่อี้ก็เคยไปที่หอเมิงหุยเช่นกัน คิดคิดดูแล้วก็คงเป็นไปไม่ได้ นางต้องลอบใช้แผนการร้ายกาจบางอย่างลับหลังแน่นอน สตรีเช่นนี้ สตรีเช่นนี้ กอดแล้วกลับให้ความรู้สึกอบอุ่นอย่างน่าประหลาด น่าแปลกจริงๆ อินเกอจือสั่นศีรษะ ดึงสติตนเองกลับมา เรียกกวนจือเข้ามาเก็บของเตรียมตัว แล้วเตรียมของพิเศษบางอย่าง เพื่อนำไปที่จวนแม่ทัพใหญ่อี้ด้วย พรบค่ำจวนแม่ทัพใหญ่ อี้จางจูย่อมไม่มีเรื่องอะไรจะพูดคุยกับเฟิงเย่ แต่ก็จนใจเพราะรัชทายาทนั่งอยู่ เขายิ้มเอ่ยว่า
แต่ไหนแต่ไร เจ้าก็เป็นคนใจกว้างขวางเอื้ออารี เฟิงเย่ก็ออกมาจากสถานที่เลวร้ายนั้นแล้ว ถึงอย่างไรนางก็ต้องปรนนิบัติพี่อินของเจ้า เจ้าให้นางพักอยู่ที่จวน เพื่ออบรมกฎระเบียบให้นางดีหรือไม่
ให้จูเอ๋อสอนกฎระเบียบให้นาง พี่อินจะไม่สงสารนางหรือ อี้จางจูเอ่ย หมัวมัวแต่ละคนที่จวนอี้ล้วนขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดทั้งสิ้น เย่อี้ชิงเงียบไปเล็กน้อย จากนั้นจึงเอ่ย
สอนตามที่เห็นสมควรก็พอ ไม่ต้องจริงจังมากนัก อีกอย่างระยะนี้พี่อินของเจ้าถูกคนลอบทำร้ายหลายครั้ง เปิ่นกงตั้งใจจะให้เขามาหลบที่จวนแม่ทัพใหญ่ จะได้นอนหลับอย่างเป็นสุขบ้าง
คิดถึงอินเกอจือ อี้จางจูก็เบ้ปาก ลังเลอยู่สักพักก็พยักหน้าตกลง อินเกอจือผู้นี้ ตั้งแต่ที่ถูกบิดาของนางพาตัวกลับมาแคว้นอู ก็คุยกับนางเพียงคนเดียว บ่าวไพร่สาวใช้ทุกคนล้วนรู้ว่าเขาชอบนาง แต่ว่าไม่รู้เป็นเพราะเหตุใด ระยะนี้นางจึงมักรู้สึกเหมือนเขาจะไม่ได้ชอบนางขนาดนั้นแล้ว คุณหนู เห็นรัชทายาทกลับไปแล้ว เตียนชัยจึงรีบออกมาเอ่ย ท่านเห็นเฟิงเย่ผู้นี้ขัดหูขัดตามานานแล้วมิใช่หรือ นี่ถือเป็นโอกาสดีนะเจ้าคะ หืม อี้จางจูมองนางอย่างงุนงง โอกาสดีอะไร โอกาสที่จะสั่งสอนนางอย่างไรล่ะเจ้าคะ เตียนชัยเอ่ย ในเมื่อรัชทายาทมีพระประสงค์ให้คุณหนูช่วยอบรมสั่งสอนกฎระเบียบให้นาง คุณหนูก็ส่งนางให้สินหมัวมัวอบรมสิเจ้าคะ สินหมัวมัว เพียงได้ยินชื่อนี้ อี้จางจูก็สถานเฮือก มองสาวใช้ของตนอย่างตื่นตระหนก ในจวนแม่ทัพใหญ่ แม้นางจะเป็นไข่มุกในฝ่ามือของอี้กัวหรู ทว่าตั้งแต่เล็ก ตอนเรียนกฎระเบียบมารยาทนางไม่เคยกล้าเกียจคร้าน สมัยนั้นยังมีคุณหนูตระกูลอื่นมาเรียนกับนางด้วย ภายใต้ความเจ้าระเบียบของหมัวมัวที่มาจากในวังผู้นี้ อบรมอยู่ไม่ถึงครึ่งปี ก็สามารถขัดเกลาคุณหนูแต่ละคนให้มีมารยาท วางตัวเหมาะสม กิริยาสง่างามได้ทุกคน แต่คนที่เคยเรียนกับสินหมัวมัว ไม่มีใครอยากเห็นหน้านางอีกเป็นครั้งที่สอง นางมีวิธีการสอนที่โหดเหี้ยม ใจร้าย และน่ากลัวเป็นที่สุด การส่งเฟิงเย่ให้นางอบรม ดูจะเป็นความคิดที่ไม่เลวจริงๆ ทั้งจะมาหาว่านางจงใจหาเรื่องสร้างความลำบากให้เฟิงเย่ก็ไม่ได้ด้วย เพราะตัวนางเองก็เคยผ่านการอบรมจากหมัวมัวผู้นี้มาแล้วเช่นกัน หลังจากตัดสินใจได้แล้ว อี้จางจูก็ส่งจดหมายให้สหายสนิทสามคนที่เคยอบรมมารยาทด้วยกันในตอนนั้น ให้มาดูเรื่องสนุกที่จวน วันรุ่งขึ้น ตอนที่เฟิงเย่ตามอินเกอจื่อมาที่จวนแม่ทัพใหญ่ จึงเห็นสี่บุปผาอ่อนโยนงดงามยืนเรียงแถว ยิ้มต้อนรับอินเกอจื่ออยู่ที่หน้าประตู อินเกอจื่อเดินตรงไปหาอี้จางจู โดยมิได้เหลือบแลพวกนางแม้แต่น้อย ก้มหน้าลงเอ่ยกับนางว่า รบกวนแล้ว แม่นางอีกสามคนต่างกระซิบวีดว้ายกันเบาๆ บางก็ยกมือปิดหน้า บางก็บิดผ้าเช็ดหน้า มีเพียงอี้จางจูที่ยังคงสงบนิ่งยิ้มตอบว่า พี่อินเชิญทางนี้ อินเกอจื่อเดินตามไป เฟิงเย่ที่สะพายห่อสัมภาระจะก้าวตามไปเช่นกัน แต่กลับถูกคนที่อยู่ด้านข้างตัดหน้าไปเสียก่อน สามสะโพกใหญ่เบียดกันอยู่ตรงหน้านาง กันนางให้เดินรั้งท้ายสุดอย่างไม่เสียมารยาท เจ้าของสะโพกยังหันมาส่งสายตาไม่เป็นมิตรให้นางอีกด้วย เฟิงเย่เดาะปาก ก้มมองเสื้อผ้าของตนเอง วันนี้นางก็แต่งกายดูเป็นกุลสตรีดีนี่ ไปล่วงเกินใครตรงไหนกัน เห็นชัดว่าอินเกอจื่อไม่ได้หันมาสนใจนาง นางจึงเดินตามไปอย่างสงบเสงี่ยม แม่นางสามคนข้างหน้าก็ไม่ได้ทำให้นางลำบากใจแต่อย่างใด เพียงแค่สุมหัวกระซิบกระซาบ บางครั้งบางคราวก็เหลือบมองบุรุษร่างสูงใหญ่ข้างหน้า แล้วสองแก้มก็แดงปลั่ง บางครั้งก็หันกลับมามองนางด้วยสายตาที่ส่อในบางอย่าง เฟิงเย่ลูบคาง ในที่สุดก็เข้าใจ แม่นางสามคนนี้คงเป็นสหายของอี้จางจู และคงปลาบปลื้มอินเกอจื่อมาก ถึงได้มองเขาด้วยสายตาพราวระยับเช่นนั้น ใบหน้าขององค์ชายใหญ่อินช่างหล่อเหลาจริงๆ แม่นางในชุดกระโปรงสีเหลืองลูกห่านเอ่ยอย่างทอดถอนใจ ข้าคิดว่าคุณชายสกุลสีก็หล่อเหลามากแล้ว คิดไม่ถึงว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เจ้าระวังคำพูดหน่อย แม่นางชุดสีชมพูด้านข้างเบียดเข้าไปใกล้ พลางเอ่ยยิ้มยิ้ม หากรู้ถึงหูคุณชายสีเข้า ว่าที่ลูกสะใภ้อย่างเจ้าคงไม่ได้แต่งเข้าจวนเขาแล้ว ต้องถูกกดเจ็ดออกขับออกไปแน่นอน แม่นางชุดเขียวส่ายหน้า รั่วฉือ เจ้าอย่าเอาแต่เหน็บไหวเหมิงเลย ว่าที่สามีที่ตระกูลเจ้ามั่นหมายให้ หล่อเหลาได้ครึ่งหนึ่งขององค์ชายอินหรือไม่เล่า ซ่งรั่วฉือเงียบไปทันที มองแผ่นหลังอินเกอจือที่เดินอยู่เบื้องหน้าแล้วถอนใจยาว องค์ชายอินรูปงามกว่าจริงๆ แต่ว่านอกจากอี้จางจูแล้วจะมีใครโชคดีได้อยู่ข้างกายเขาอีก คิดถึงตรงนี้ซ่งรั่วฉือก็หันไปมองเฟิงเย่ นิ้วหน้าพรางพึมพำเสียงเบา ไม่รู้ว่าสกุลสีไปได้สาวใช้เช่นนี้มาจากที่ใด แค่ดูก็รู้แล้วว่าจริตจากก้านแพรวพราวเฟิงเย่ยิ้มเอ่ยว่า ได้มาจากหอนางโลมเจ้าค่ะ อะไรนะ ทั้งสามชะงัก จากนั้นก็เข้ามาล้อมนาง แต่ละคนเบิกตากว้าง หอนางโลม เจ้าค่ะ เฟิงเย่พยักหน้าด้วยท่าทีจริงจัง บ่าวทำการค้าอยู่ในหอนางโลม ถูกองค์ชายใหญ่อินจองตัวหลายครั้ง คงเพราะลีลาบนเตียงดี ทำให้องค์ชายพอใจมาก นายน้อยสีจึงไถ่ตัวบ่าว แล้วมอบให้องค์ชายเป็นสินน้ำใจ คุณหนูในหอห้องที่ไหนจะเคยได้ยินคำพูดไร้ยางอายเช่นนี้ แต่ละคนหน้าแดงก่ำ อึกอักอยู่เป็นนาน จึงมีคนบริพาทออกมา เจ้าเป็นสตรีจากที่อย่างว่าหรือ ที่อย่างว่าแล้วอย่างไร เฟิงเย่กระพริบตา บุรุษมากมายล้วนไปที่นั่นกันนี่ คุณชายตระกูลขุนน้ำขุนนางแต่งกายเรียบร้อยภูมิฐาน พอเข้าไปในหอนางลม ก็ล้วนเผยโฉมหน้าที่แท้จริง ไม่ต่างจากสัตว์ป่าออกมา ไม่น่าสนุกหรอกหรือ นางพูดอย่างสมเหตุสมผลเสียเต็มปาก ทำเอาคุณหนูทั้งสามไม่อาจหาคำพูดใดมาโต้แย้งได้เลย หญิงคณิกา เดี๋ยวนี้ล้วนภูมิใจกันออกหน้าออกตาเช่นนี้แล้วหรือ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ